ปล่อยข่าวเล่นงานสภาวะเศรษฐกิจนะครับของฝั่งรัสเซียด้วยการคว่ำบาตนะครับแต่จนถึงขณะนี้รัสเซียยังคงมีเอกภาพเพียงพอนะครับที่จะทําการยืนอยู่แต่อย่างไรก็ตามให้ราคาน้ํามันจนถึงขณะน,นี้หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบ,บเดนไปเจอกับเจ้าชายมวัวเมดบินซันมานนะครับเจ้าชายซาอุดิอาระเบีย ราคาน้ำมันนั้นลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักด์จีเมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้เสียงผมยังไม่ค่อยโอเคนะเนื่องจากติดโควิด -19 เพิ่งหายนะครับ แล้วก็ทําให้เสียงมันยังคงแหบๆอยูนะ่ต้องขออภยัยวันนี้เดี๋ยวมีตัวช่วยนะครับมีทีมงานจะอ่านเรื่องข่าวต่างประเทศให้ฟังว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นนะฮะผมจะมาทําการวิเคราะห์และมาทําการสังเคราะห์ให้ทราบครับอ u <EU S 1> ประกาศแผนข่มเข้มพลังงานหวันไม่รอดถ้ารัเสเซียตัดกา๊าซทั้งหมดคณะกรรมาี่การยุโรป เตืนรัฐสมาชิก EU 27ประเทศให้วางแผนลดการใช้ก๊าซธรรมชาติลงอย่างน้อย15%ไปจนถึงฤดูใบไม้ผลิป,ปีหน้าเพื่อเตรียมตัวรับมืออุปทานจากรัสเซียที่มีแนวโน้มจะลดลงนับจากนี้อ่วนตั้งแต่ยังไม่เริ่มสมาชิก EU คัดค้านแผนปันส่วนลดใช้ก๊าซ15%ช่วงฤดูหนาว รัฐบาลสเปนกรีซและโปรตุเกสต่างเน้นย้ำจุดยืนค้านแผนการหนึ่งของสหาภาพยุโรปหรือ e อีูที่อาจเห็นบรรดาชาติสมาชิกต้องปันส่วนและปรับลดการบริโภคแกส๊สธรรมชาติลง15%ตลอดช่วงฤดูหนาวญี่ปุ่นออกสมุดปกขาวยกจีนรัสเซียเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามหลักเตือนวิกฤตยูเครนส่อกระทบไต้หวัน รัฐบาลญี่ปุ่นออกรายงานทบทวนด้านกลางหมประจำปีเตือนประเทศกำลังเผชิญภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่ยกระดับขึ้นทั้งจากผลกระทบของสงครามที่รัเสเซียรุกรานยูเครนพฤติกรรมค่มขู่ของจีนต่อไต้หวันรวมไปถึงห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยีที่เปราะบางรัฐบาลญี่ปุ่นจัดรัฐพิธีศพอาเบะ27กันยาชาวเน็ตวิจารณ์ไม่ควรเอาภาษีประชาชนไปใช้ รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศกำหนดการจัดรัฐพิธีศพให้แก่อดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะในวันที่27กันยายนในขณะที่ชาวญี่ปุ่นบางกลุ่มเริ่มออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านว่ารัฐไม่ควรจะนำเงินภาษีของประชาชนไปใช้จัดงานศพให้แก่อดีตนายกผู้ที่มีทั้งคนรักและคนชังนะทำเนียบเครมลิน CIA ประสานเสียงยืนยันปูตินยังแข็งแรงดี ทำเนียบเครมลินประกาศวันนี้ว่าประธานาธิบดีวลาดมีปูตินมีสุขภาพแข็งแรงดีไม่ได้ป่วยหนักอย่างที่มีข่าวร่ำลือกันขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองกลางสหรัฐหรือเซีก็ยอมรับตรงๆว่าไม่มีข่าวกรองที่ยืนยันได้ว่าผู้นำรักเสียป่วยแถมยังแอบแซะเบาๆว่าแข็งแรงเกินไปด้วยซ้ำหน่วยงานกำกับนิวเคลียร์ญี่ปุ่นไฟเขียว ปล่อยน้ำจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะลงทะเลหน่วยงานกำกับดูแลด้านนิวเคลียร์ของญี่ปุ่นอนุมัติแผนปล่อยน้ำจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะได้อิจ,จิหลายล้านตันที่ผ่านการบำบัดแล้วลงสู่ทะเลเลินสกี้ลั่นจะไม่มีการหยุดยิงกับรัเสเซียหากยังไม่ได้ดินแดนที่เสียไปกลับคืน ประธานาธิบดีโวลดิมีเซเลนสกีแห่งยูเครนได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์บอ l l Street Journal ของสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ว่าการทำข้อตกลงหยุดยิงกับรัเสเซียโดยที่ยูเครนยัยงไม่สามารถทวงดินแดนที่เสียไปกลับคืนมาได้นั้นมีแต่จะทำให้สงครามยิ่งยืดเยื้อและอาจขยายวงกว้างออกไปอีกเพราะเป็นการเปิดโอกาสให้มอสโกมีเวลาในการเติมสเสบียงอาวุธสำหรับปฏิบัติการโจมตีระลอกใหม่ รัสเซียยูเครนลงนามข้อตกลงเปิดทางส่งออกธัญ,ญพืชแก้วิกฤตอาหารโลกรัสเซียและยูเครนลงนามข้อตกลงเปิดท่าเรือในทะเลดำเพื่อส่งอาหารและธัญพืชออกสู่ตลาดโลกวันนี้ในขณะที่สหรัฐอเมริกาประกาศอัดฉีดอาวุธล็อตใหม่ให้แก่เคียฟท่ามกลางวิกฤตสงครามที่ยืดเยื้อมานานถึง5เดือนเต็มแล้วสถานการณ์การสู้รบที่ยังคงดุเดือดในยูเครนตะวันออกเป็นสัญญาณเตือนว่า สันติภาพยังอีกยาวไกลในขณะที่ผู้แทนรัสเซียยูเครนก็ยังปฏิเสธที่จะร่วมโต๊ะเจรจาไม่แม้แต่จะจับมือทักทายกันในพิธีลงนามข้อตกลงเปิดทางส่งออกธัญพืชที่อิสตันบูลเมื่อวันนี้ออซี่าวะแสงสีชมพูประหลาดอาจทั่วท้องฟ้าออสเตรเลียราวกับวันสิ้นโลกแสงสีชมพูประหลาดปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าในเมืองแห่งหนึ่งของออสเตรเลียเมื่อวันพุธที่20 กรกฎาคมทำเอาชาวบ้านพากันตื่นกลัวนึกว่าวันสิ้นโลกมาถึงท้ายที่สุดมีการออกมาเฉลยแล้วว่าแสงดังกล่าวไม่ใช่ปรากฏการณ์ลึกลับหรือสัญญาณวันสิ้นโลกแต่อย่างใดแต่เป็นแค่แสงไฟจากไร่กัญชายูเครนเผยรัสเซียยิงคีปนาวุธธโจมตีท่าเรือโอเดซ่าไม่กี่ชั่วโมงหลังจากทำข้อตกลงฟื้นส่งออกธัญ,ญพืชชี้รัสเซียต้องรับผิดชอบต่อาการกระทำดังกล่าว หากวิกฤตอาหารโลกรุนแรงขึ้นยูเครนแถลงวันนี้ว่าขีปนาวุธรัสเซียโจมตีท่าเรือโอเด萨ซึ่งเป็นท่าเรือสำคัญในทะเลดำไม่กี่ชั่วโมงหลังจากรัสเซียลและยูเครนทำข้อตกลงฟื้นส่งออกธัญ,ญพืชของยูเครนหลังถูกปิดกั้นเนื่องจากวิกฤตความขัดแย้งและส่งผลกระทบต่อการขัดแคลนอาหารทั่วโลกสื่อต่างประเทศรายงานว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ธนาคารกลางยูเครนประกาศคงอัตราดอกเบี้ยตามเดิมที่ระดับ25%สูงสุดในรอบ7ปีและปรับเพิ่มประมาณการตัวเลขเงินเฟอ้อสำหรับปี2022สู่ระดับเกินกว่า30%โดยธนาคารกลางยูเครนระบุในถ้อยถแถลงว่าเศรษฐกิจของยูเครนซึ่งถูกทำลายโดยปฏิบัติการการลุกรานของรัสเซียเริ่มมาตั้งแต่วันที่24กุมภาพันธ์ หดตัวลงราวๆ40%ในไตรามาส2ของปีนี้เมื่อเทียบเป็นรายปีจากการเปิดเผยของธนาคารกลางยูเครนซึ่งมีความเป็นไปได้ที่ธนาคารแห่งนี้อาจต้องคงอัตราดอกเบี้ยระดับ25%ไปจนกระทั่งช่วงไตรามาส2ของปี2024จากพื้นฐานการพยากรณ์เศรษฐศาสตร์มหาภาคมีความเป็นไปได้ที่จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับ25% ไปจนถึงอย่างน้อยๆในช่วงไตรามารส2ของปี2024ธนาคารกลางแห่งนี้ประมาณการว่าเศรษฐกิจยูเครนจะหดตัว1ใน3ในปี2022ก่อนจะฟื้นตัวในปีหน้าโดยคาดหมายว่าจะมีอัตราการเติบโตราว5%ถึง6%ในปี2023และปี2024อย่างไรก็ตามในท่อยแถลงของธนาคารแห่งนี้ เตือนว่าสงครามที่ยืดเยื้อกับรัเสเซียก็คือปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่มีผลต่อคำพยากรณ์ของพวกเขาในเชิงก,กรารวิเกะห์จนถึงขณะน,นี้นะครับรัเสเซียยังคงลุกคืบเข้าไปในพื้นที่ของอยูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้เซเลนสกี้นะครับประธานาธิบดีของอยูเครนก็ยืนยันว่าเขาจะสามารถยึดพื้นที่ที่รัเสเซีย ถูกยึดคืนไปนั้นได้คืนแน่นอนแต่จนถึงขณะน,นี้ยังคงไม่มีวี่แววส่วนมาตรก,การคว่ำบาตรนะครับที่สหประชาชาตินะครับและสหภาพยุโรปเนี่ยร่วมกันทำการคว่ำบาตรยยิ่งกำลังส่งผลทำให้เกิดวิกฤตพลังงานนะครับในฝั่งของสาภาพยุโรปอย่างต่อเนื่องในขณะที่ทำเนียตเคมบรินนะครับก็ยืนยันเ a นะครับประสานเสียงว่าปูตินนั้นป่วยแต่จนถึงขณะน,นี้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าปูตินไม่ได้มีการป่วยอย่างที่มีข่าวลือออกมาตามที่ฝั่งสหรัฐอเมริกาปล่อยข่าวจริงในเชิงงานสังเคราะห์นะครับการข่าวจนถึงขณะนี้ฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ประเมินรัสเซียว่ารัสเซียกําลังพ่ายแพ้แล้วประเมินว่าวาลาดาเมียปูตินนะครับกำลังล้มป่วย เล่นงานนะครับภรรยาและลูกของวาลาดาเมียปูตินนะครับบอกปูตินแอบมีลูกใหม่มีลูกแฝดมีลูกเพิ่มนะครับพยายามโจมตีวาลาดามียปูตินทุกหนทางรวมทั้งพยายามปล่อยข่าวเล่นงานสภาวะเศรษฐกิจนะครับของฝั่งรัสเซียด้วยการคว่ำบาตรนะครับแต่จนถึงขณะนี้รัสเซียยังคงมีเอกภาพเพียงพอนะครับที่จะทำการยืนอยู่ แต่อย่างไรก็ตามฮะราคาน้ำมันจนถึงขณะน,นี้หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนไปเจอกับเจ้าชายมัวเม็ดบินซันบานนะครับเจ้าชายซาอุดิอาระเบียราคาน้ำมันนั้นลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับและจนถึงขณะน,นี้ยังไม่มีดินอย่างเป็นทางการแต่ตรงข้ามกันนะครับตุรกีกับรัสเซีย กับมีดีนเพิ่มมากขึ้นในการสนับสนุนโดรนให้กับฝั่งของรัสเซียนั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วรัสเซียยังคงได้เปรียบฝั่งสาภาพยุโรปอย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าโอคงมีมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องสภาวะเศรษฐกิจของโลกมีโอกาสที่จะถดถอยเช่นกันนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจ ประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์เจียมกิดวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ทีนน่นี้พื้นดินป่าร้องนาวแล้งดินร้ร่อทอดจนใจเจียนขาดแลว้วเพราะองคทรงผ่านพบน้ำพระไทยดึงน้ำทิพย์ริบโร oh 这。